สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องไฟป่ามานำเสนอ ไฟป่าภาคเหนือลำปางแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่หนักหนาสาหัสอากาศแย่ติดอันดับโลกอันตรายต่อสุขภาพ วันที่ 30 มีนาคม 2568 นายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้รับรายงานสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางล่าสุด เกิดไฟป่าบริเวณอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทถนนลำปาง งาวได้รับความเสียหายประมาณ 100 ไร่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ทั้งนี้อำงาวจัดกำลังเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าห้วยทากจำนวน 15 นายเจ้าหน้าที่อุทยานถ้ำผาไทจำนวน 10 นาย ทีมงานเครือข่ายชุมชนใกล้เคียงจำนวน 15 นาย และอปท.เข้าดำเนินการควบคุมไฟป่ารวมทั้งหมดจำนวน 40 นาย จัดทำแนวกันไฟตามพื้นที่โดยรอบเพื่อควบคุมการลุกลามเบื้องต้น สามารถควบคุมไฟป่าได้แล้วและจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่บ้านห้วยเดื่อม.3 ตำบลผางอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อช่วงค่ำวานนี้พบการเกิดไฟป่าบริเวณ ดอยหิ่ง บ้านห้วยเดื่อใกล้กับสถานที่กำจัดขยะ บ่อขยะ ของเทศบาลเมืองม่องสอน ขนาด 6 ไร่ความลึก 13 เมตรสร้างความเสียหายพื้นที่ป่าประมาณ 10 ไร่และยังคงมีไฟไหม้ในพื้นที่สูง ทั้งนี้สำนักงานปภ.จังหวัดแม่ฮ่องสอนสำนักงานหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทเมืองอบต.ผาบ่อง ชุดปฏิบัติการพิเศษเหยี่ยวไฟเสือไฟ ชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าแม่ฮ่องสอน สิงไฟ สมาชิกอาสารักษาดินแดนอเมืองอปพรอสจิตอาสาเข้าดำเนินการควบคุมไฟป่า และจัดทำแนวกันเพื่อไม่ให้ไฟลุกลามเข้าพื้นที่ชุมชน วิกฤตไฟป่าในภาคเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง แม่ฮ่องสอน เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2568 โดยเช้าวันนี้ 31 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาแม่ฮ่องสอนพบจุดความร้อนสะสมกว่า 4,000 จุดแล้ว ซึ่งอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทถนนลำปาง งาวเปิดเผยว่าได้รับความเสียหายประมาณ 100 ไร่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับความเสียหายประมาณ 80 ไร่ 31 มีนาคม 2568 ศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายงานค่าฝุ่น PM 2.5 อัปเดตเวลา 8 นาฬิกา พบหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่เกินมาตรฐานแต่ที่รบสตบ้านปังมะยาวตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวหนักสุดวัดได้ 625 GM3 ขณะที่แข รายงานดัชนีคุณภาพอากาศ AQI และมลพิษทางอากาศ PM 2.5 เมืองหลักที่มีค่าคุณภาพอากาศแย่สุดเช้านี้พบ เชียงใหม่ ติดอันดับ 4 ของโลก ส่วนของประเทศคว้าไป 6 ที่ ทางด้านอุทยานแห่งชาติดอยจง ดอยชองเนชั่นแนล พาร์ค ตั้งอยู่ในท้องที่ของอำเภอเถิน อำเภอสบปราบ อำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง และอำเภอลี้จังหวัดลำพูนโพสต์ภาพและข้อความว่า เมื่อสัตว์ป่ากลายเป็นเหยื่อจากไฟป่าในขณะที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยจงกำลังปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่าอยู่นั้น ก็ได้พบกับคุณแม่ตัวหนึ่งเป็นนกยูงเพศเมียที่กำลังกกไข่ พยายามปกป้องลูกน้อยให้พ้นอันตรายจากเปลวเพลิงที่กำลังโหมเข้าใส่เจ้าหน้าที่อุทยาน จึงได้ช่วยกันควบคุมไฟและช่วยเหลือแม่นกระยุงตัวนี้และลูกๆให้รอดพ้นจากความตายในครั้งนี้ได้ โดยผลกระทบจากไฟป่านี้ทำให้แหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าถูกทำลาย ในบางกรณีที่เกิดควันไฟมากๆอาจทำให้สัตว์ป่าเกิดความสับสนสายตาพร่ามัวหายใจลำบาก ยิ่งในสัตว์บางตัวที่โดนไฟไหม้หรือโดนไฟคลอก ทำให้เกิดบาดแผลรุนแรงจนเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากกลับมาคิดดูให้ดีๆอีกครั้งมนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่า แต่เป็นสัตว์ป่าต่างหากไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกนี้ที่ไม่รักตัวกลัวตาย สัตว์ป่าก็เช่นกันเพียงแต่สัตว์ป่ามันพูดไม่ได้ เจ้าปลอดภัยแล้วนะแม่นกยูงน้อย หากใครพบเห็นหรือทราบว่ามีสัตว์ป่าได้รับผลกระทบจากไฟป่าหรือพบเห็นไฟป่า สามารถแจ้งสายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติ 1362 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ปัญหาเรื่องไฟป่ารุนแรงขึ้นทุกวันเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ